มีความสุขที่จะได้มาเจอปอนกับภูวินส่งเสียงดังๆหนึ่งที
สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหมขอเสียงหน่อยได้ไหม
แน่นอยู่
เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะสบายดีไหมเอ่ย ค่ำคืน6 โมงเย็นวันนี้เห็นชุดนักเรียนเพียบเลยนะ โน่นโน่น
ระวังระวังระวัง
โรงเรียนข้างๆว่าเราอ่ะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อมาหาพวกเราใช่ไหมขอบคุณมากนะครับ
ไม่ใช่ ระวังด้วยพี่หวัดเสียวโอเคนะ หลายเมตรอยู่นะระวังด้วยขอร้อง
ดูแลตัวเองหน่อยดูแลตัวเองหน่อย
โอเคนี่รวมไปถึงพี่ๆ Top Spender ของเราด้วยนะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรั
บสวัสดีครับสวัสดี
บ
Lucky Fans นะขอแนะนำให้น้องรู้จักก่อนนะ
ครับ ครับผม
ด้านหน้านี่ Top Spender
อ่า
ด้านนี้เป็น Lucky Fans นะ
ครับผม
ส่วนอันนี้เป็น Pretty Pretty Fans
Pretty Fan
เค นะอ่ะมาครับผม
แล้วบอกว่าการเดินโซนเมื่อกี้เนี้ยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยเห็นในอีเวนต์ซะส่วนมากเนาะปกติเราก็จะแบบอยู่กับเวทีอยู่กับอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าพอเป็นอีเวนต์ของ Bifesta แล้วเนี่ยเขาก็จะมีโซนต่างๆให้คนสามารถเดินชมกันได้ถ่ายรูปกันได้
ต้องแล้วปอนก็เลยได้ใกล้ชิดนะภูวินก็เลยได้ใกล้ชิดกับแฟนๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ก็คือมีคนเชียร์จากตรงนู้นแล้ว
นะอ่ะทีนี้ สำหรับ Bifesta
ครับผม
Micellar Cleansing Sheet ครับ
ครับผม
วันนี้เนี่ยเรามาเจอกันนะฮะด้วยเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอถามหน่อยแล้วกันว่า สำหรับโซนต่างๆของงานเราเนี่ย Bifesta Micellar Cleansing Sheet เนี่ยเรามีตั้ง4โซนเรามี
ครับ
เป็น Flip Block เป็น Flip Block
ครับ
ครับผม
เมื่อกี้ใครเปิด Flip Block นะ
ผมเองครับ
นี่คนนี้คนนี้
ใครปอนเหรอ
ใช่ครับใช่
ตรงนั้นน่ะมันจะมี Flip Block กับ Cleansing Lab
ครับผม
นะชอบนะโซนนั้น
โหชอบมากเลยครับที่สำคัญเลยมีเตียงนอนด้วยตรงนั้น
ผู้จัดการอยู่ไหนฮะ พักผ่อนน้อยนะช่วงนี้ น้องโรงงานน้องทำหาเตียงนะ ผู้จัดการโอเคนะ ยังไงชอบเหรอ
ครับผมใช่เราชอบครับด้วยความที่เราเป็นคนที่เหงื่อออกค่อนข้างง่ายอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับผมก็อย่างเช่นเวลาเราทำงาน outdoor อย่างนี้ก็จะมีแบบเจอแดดบ้างก็ใช้ครีมกันแดดก็สามารถใช้ Bifesta ช่วยได้
โซนนั้นเนี่ยทำให้เราได้ใกล้ชิดกับ Bifesta Micellar Cleansing Sheet และได้ทดลองใช้ด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ ครับผม
ใช่ไหมฮะอย่างภูวินเมื่อกี้เปิดมาในโซน Bifesta Everywhere เป็นยังไงบ้าง
ซึ่งโซนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าถ่ายรูปสวยแน่นอนเพราะเมื่อกี้
เป็นไง
แอบถ่ายรูปมาแล้วเขามีทั้ง backdrop มีทั้ง prop นู่นนี่นั่นให้เราเล่นด้วยและถ้าเห็นตรงนู้นนะมีไฟสตูดิโอสองไฟด้วย
ใช่เห็นแล้วเขาเรียกไฟ
ก็คือ เป็น
ไฟ softbox
ไฟ softbox ก็แบบอ่ะแน่นอนสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูปเนาะหรือว่าใครที่แบบอยากจะโพสต์ลง IG อยากจะโพสต์ลงอะไรก็ตามก็ตรงนั้นแหละเหมาะสุดแล้ว
ไหนไหนภูวินน่ะเขาเกริ่นเรื่องโพสต์ลง IG พี่วินขอเปิดหาแฮชแท็กแป๊บนึงนะ
ครับ
เจอแล้วเจอแล้วง่าย
หรือ มีใครตะโกนมาได้ไหมรู้ไหมวันนี้แฮชแท็กอะไร
ๆโห ภูวินลองดูก่อนยากอยู่
อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับ
อ่ะทุกคนฝากแฮชแท็กนิดนึงนะครับแฮชแท็กแรกคือ Bifesta Face Feel Fresh นะครับผมแฮชแท็กที่ 2 ชื่อว่า Bifesta Thailand และสุดท้ายคือ #Bifesta Cleansing Sheet นะครับผม โอเคไหม และ3 แฮชแท็กนะครับฝากด้วยเนี่ยโอ้โหกล้องเต็มไปหมดเลย
อุ้ยซึ่งผมลืมไปนอกจากคนในงาน
ยังไง ทำไม
ฝากคนทางบ้านด้วยนี่ใช่ไหมวันนี้มีไลฟ์
ลุยเลยนี่กล้องนี้ที่มีไฟแดงๆขึ้น
วันนี้มี live stream ด้วยใช่ไหมครับ ก็สวัสดีครับทุกคนทางบ้านนะครับเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
อยากจะบอกอะไรคนในไลฟ์บ้าง
ก็ใคร ครับผมก็ใครมาไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรามอบความสุขให้ผ่านทาง live stream ได้เลยครับ
งอ
ทีนี้ครับเรามาคุยกันต่อแล้วกันว่าทั้งปอนแล้วก็ภูวินเนี่ยได้เคยทำความรู้จักกับ Bifesta มานานแล้วหรือยังอย่าง Bifesta Micellar Cleansing Sheet เนี่ย
ครับผม
อย่าง Bifesta อื่นก็ได้ที่เคยใช้มาเป็นยังไงบ้างรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วหรือเปล่า
จริงๆเราก็รู้จักค่อนข้างดีเลยครับคือผมเคยมีโอกาสได้ใช้ค่อนข้างบ่อยหลังจากที่เราทำงานเสร็จเราก็ต้องแต่งหน้าเนาะ
ใช่
เวลาตอนนั้นจำได้เลยมีครั้งหนึ่งผมมี fan meet อยู่ญี่ปุ่นตอนนั้นจำได้เลยว่าตอนนั้นเราไม่ได้เอา cleansing ไปเอาใช่ก็ได้ใช้
อ๋อ
Bifesta เนี่ยแหละครับที่ช่วยกัน
ไปซื้อที่นู่นเลย
ใช่ซื้อที่นู่นเลย
แล้วจะบอกว่าเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูได้เลยที่ packaging ของ Bifesta Micellar Cleansing Sheet เนี่ยจะมีเขียนคำว่า
Made in Japan
ดู
Made in Japan
ขอ accent ได้ไหม
ไม่คือมันเป็น made in Japan จริงๆมันแบบ made in Japan มันเป็นแบบคือผมว่าใครหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเวลา
โอเค ร อ
product ที่ มันถูก manufacture in Japan เนี่ยมันจะมีความพิถีพิถันมี quality
ขอย้อนกลับไปคำอะไรนะ
manufacture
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 นี่ผู้จัดการกระตาโตเลย
ผลิต ใช่แต่เวลาพอมันผลิตที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบพิถีพิถันกว่าเวลาเป็น product ที่ผลิตในไทยซึ่ง
เราไว้ใจได้
ใช่แล้วมันทำให้เราไว้ใจได้
ใช่ครับ
แปลว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยใช้อยู่แล้วไปออกกองก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Bifesta นี่แหละ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับผม
โอเคทีนี้นะครับผมระหว่าง1หรือ2โอเคไหม
ครับ
แบบนี้ 5ข้อต่อด้วยอีก5ข้อเป็นคำถามที่ภูวินชอบจุด
ครับ
ครับ
ๆง่ายไหม
แล้วต้องตอบให้ตรงกัน
แล้วต้องตอบให้ตรงกัน
โอเคได้
ถ้าไม่ตรงกัน
มีบทลงโทษใช่ไหมฮะ
ทำอะไรดีนะ ทำอะไรดี โอ้
ลงโทษเหรอ
ลงโทษ
กระโดดบนเวทีไหม
พี่ว่าไม่น่าดีพี่ว่าไม่น่าดีโอเคเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะจะได้สะดวกสองคนเล่นกันนะ
เต้นไหม ครับ
ครับ
คุณจะมองตาเพื่อส่งซิกกันก่อนก็ได้พี่วีอนุโลมให้เพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าคุณจะเลือกข้อไหนโอเคป่ะ
โอเค
นี่ช่วยแล้วนะ
ครับ
และหมวดคำถามหมวดแรกเริ่มจากปอนชอบจุดๆๆปอนนะปอนนะ
ผมใช่ไหมโอเค
ข้อหนึ่งถามว่าปอนชอบไข่เจียวหรือไข่ดาว3 2 1ตอบ
ไข่เจียว
ไข่ดาวไข่เจียว
เฮ้ย
ไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียว
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้อง
เฮ้ยอย่ามาหลอกกันดิ
ตอบให้พร้อมกันเนี่ยน้องรัก
อ๋อครับอ๋อได้ครับพี่ชาย
แต่ข้อนี้ถือว่าซ้อมนะถือว่าซ้อม
ซ้อมไงซ้อมอ๋อไม่ใช่ซ้อมโอเค
ถือว่าซ้อมนะ
ได้
เริ่มจริงๆแล้วนะตอบพร้อมกันนะ
ครับได้
ครับ
ไม่ตรงไม่เป็นไรมันเป็นแค่เกมข้อหนึ่งถามว่าปอนชอบอะไรระหว่างกอดหรือจุ๊บ3
ครับ ครับผม
2 1ตอบ
จุ๊บครับ
ป่ะใช่ป่ะเออโอเค
ใช่
โอเคตรงกันอุ้ยกรี๊ดใหญ่เลยนะตรงนู้นอ่ะ อ่ะข้อ2ถามว่าปอนชอบอะไรระหว่างทะเลกับภูเขา1 2 3ตอบครับ
ทะเลครับ
ทะเล ได้อยู่นะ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 
ได้อยู่นะ ถ้าตอบไม่ได้นี่เสียแปลกนะ
ข้อ อันน่ะ เดี๋ยวจะรอดูเลย
แน่แน่
เอาแล้ว
มั่นใจเหลือเกินดูข้อ3ดีกว่า
กดดันซะด้วย
ส่งเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับตัวแทนฝั่งหญิงนะครับกับคุณวิววรรณรสสนธิชัย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
สวัสดี
สวัสดีครับพี่วิวครับ
มาหนุ่มๆขยับมาทางนี้ฮะ
สวัสดีครับ
มาขยับมา
สวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่ได้เจอหลายปีก็ยังสวยเหมือนเดิมพี่
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
อ่ะอย่างนี้อ่ะพี่วิวตรงกลางเดี๋ยววิวตรงนี้ให้
ตรงนี้เหรอได้ค่ะ
มาโอเค
สวัสดีค่ะ
มาถึงนี่เขาก็หยอดก่อนเลยเมื่อกี้ใครจีบมือใคร
นี่เลยฮะ
ไม่แต่ไม่ได้เจอมาหลายปีจริงๆจริงๆจริงๆใช
ใช่ เคยร่วมงานกันอยู่ค่ะแต่ว่าไม่อยากพูดเลยว่าตั้งแต่น้องเด็กๆเพราะว่าเราจะดูโตมาก
่
หรอผมอยากถามต่อแล้วเดี๋ยว
ค่ะน้องหล่อมากมากมากค่ะค่ะ
น้องขอบคุณครับ
พี่วิวก็สวยเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ใครเห็นด้วยวันนี้พี่วิววรรณรสสวยมากส่งเสียงดังๆได้ไหมฮะ
แต่วันนี้ชื่อวีก็หล่อนะครับ
ไหนๆส่งเสียงพี่วีหน่อยส่งเสียงพี่วีหน่อย
โอเคแต่ว่ามันนี่นะคุณนะ dead air เมื่อกี้ ไม่เอาแล้วนะ ใจไม่ดีเลยพี่วิว ใจแป้วมาแล้วนะฮะมาเข้าเรื่องดีกว่าเมื่อกี้นี้ครับพี่วิวหนุ่มๆเนี่ยเขาได้แชร์ไปเรียบร้อยนะกับการดูแลผิวของตัวเองรวมถึงเขาเนี่ยก็คุ้นเคยกับ
ค่ะ
Bifesta เป็นอย่างดีตัวพี่วิวเองอ่ะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยใช้ Bifesta มาก่อนแล้วหรือเปล่าครับ
ยังอยู่ในห้องน้ำทุกวันนี้ค่ะใช้อยู่
หมายถึงพี่วิวหรือว่า Bifesta
บีเฟสต้าค่ะคือวิวเป็นคนให้ความสำคัญกับการล้างหน้าวิวก็เลยจะแต่ของวิวจะเป็นตัวที่เป็น oil ผสม micellar ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นเช็ดแบบตาอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้หญิงอะค่ะจะแต่งหน้าเยอะมากเรียกว่าเวลาถ่ายละครมันต้องแต่งหนามากอะค่ะการแบบการล้างทำความสะอาดนี่ก็คือสำคัญมากๆค่ะ
ใช่สำคัญและจำเป็นเลยแหละทีนี้
ใช่ค่ะ
ครับผมก็เร็วๆนี้นะถ้าเกิดขอฝากผลงานก่อนละกันก็เร็วๆนี้เราสองคนจะมี GMMTV Fan Day in Bangkok นะครับผมวันที่ 24 กันยายนนี้นะครับผมก็มาเจอกันเยอะๆนะครับ
สัญญาไหมว่าจะมาเจอสัญญาไหมฮะ เกี่ยวก้อยไหมสัญญาไหมฮะ อันน่า น่ารักภูวินครับ
ครับผมก็นอกจาก GMMTV Fan Day นะครับผมก็ ส่วนของผมเองก็ยังมีซีรีส์เรื่องคนกลางแล้วไงนะครับผมที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็ ไม่รู้พูดได้ไหมแต่ว่าใกล้ออนแล้วก็ครับรอติดตามกันนะครับผมแล้วก็ ไม่พูดดีกว่าคันปากแต่ว่า
ครับฝากครับ
ยังไม่อยากจะโดนว่าหลังเวทีก็ติดตามกันนะครับผมแต่มีเยอะ
ครับผม
ครับผม
แน่นอนปีนี้ปีหน้าครับ
ครับ ครับผม
ครับมีอะไรเซอร์ไพรส์ ทุกคนรออยู่แน่นอนเนาะ
ครับผมเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยครับเซอร์ไพรส์ผมด้วยครับผม
จริง เซอร์ไพรส์พี่เหมือนกันที่เมื่อกี้ที่จะพูดอะไรออกมาแล้วพี่ก็หันไปมองผู้จัดการก่อนเลยเหมือนกันนะฮะ ได้พี่วิวครับผมอยากจะฝากอะไรครับ
ค่ะ อ๋อ
พี่วิวเชิญครับ
ค่ะก็ ฝาก Bifesta ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรจะพกไว้สะดวกมากๆในการที่พกไปไหนมาไหนหน้าเราจะได้สะอาดแล้วก็ใสอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ขอฝากผลงานวิวนะคะ ก็ติดตามทาง Instagram ได้นะคะ แล้วก็ เป็นละครค่ะ เดี๋ยวน่าจะมีในต้นปีหน้า ที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับรอติดตามกันให้ได้เลยนะครับผมเอาละครับ
ค่ะ
ตอนนี้ขอให้ทั้งสามคนนะมาอยู่ด้วยกันโซนนี้ก่อนเชิญครับ น่ารักมากกล้องกลางนะครับกล้องกลางสัญญาณมือนะครับกล้องกลาง โอเคครับขอบพระคุณคุณออยมากๆเลยนะครับ Bifesta มอบกระเช้าช่อดอกไม้ให้กับคุณวิววรรณรสครับ ขอบพระคุณมากทุกคนน่ารักจังเลย และเดี๋ยวทีมงานรับกระเช้าช่อดอกไม้นะครับแล้วเราจะถ่ายภาพร่วมกัน6ท่านบนเวทีนะครับเรียนเชิญอยู่ทางด้านบนก่อนนะครับผมขอเรียนเชิญเพิ่มเติมครับเรียนเชิญคุณเทสุโอะนะครับเรียนเชิญคุณออยนะครับถ่ายภาพเรียนเชิญพี่วิวเลยมาถ่ายภาพร่วมกันครับ6ท่านนะครับ เดี๋ยวทีมงานเราช่วยจัดตำแหน่งให้นะครับ เราจะถ่ายกันทั้งหมด2ช็อตด้วยกันนะครับ ช็อตแรกจะมี6ท่านนี้นะครับและช็อตต่อไป จะมีวีเพิ่มเข้าไปด้วยครับผมรบกวนพี่ๆนะฮะ เห็นไหมฮะขยับขึ้นหน้านิดนึงโอเคกล้องกลางนะครับ ผม โอเคนะอีกหนึ่งช็อตนะครับพี่ขออนุญาตร่วมถ่ายด้วยนะครับขออนุญาตยืนข้างพี่วิวนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอหล่อๆนะครับขอบคุณครับ